ดีจ้า
กดแดง
แดงลูกสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ น้องน้ำอิงนะจ้า น้องอิงไพ่ให้หนังลูก
กดแดงแล้ว
หมดแดงมาขึ้นน้องอิงแล้ว วันนี้น้องอิงจะพามาให้อาหารกุ้งนะจ้า มีอย่างเนี้ยลูก
มัน
มีลามเอาวางไว้ก่อน มีลาม มีห้ำนะจ้าบนเอาไปให้แล้วคุณแน่ อันนี้นะจ้าสูตรอาหารกุ้งฝอยของทางฟาร์มนะคะ นี่เจ้าก็จะเอา ห้ำหนึ่งกิโลนะจ้ากับไข่สองหน่วย นะคะตอกลงไปเลยค่ะนี่ ตอกลงไปอย่าโอ้อย่าเห็ดลูกน้องอิงอย่าเห็ด
เออ อาปา
เอาจับไว้ จับถุงไว้
อา ปา
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้ ไม่เห็ดให้
เอ อ
อันนี้ค่ะ
ไอ
เบิ้งเบิ้งตอกไข่ก่อนเบิ้ง ไม่เอาไข่ลงก่อนเนี่ย เอาไข่ลงก่อนนาน เอาไข่ลงแล้ว นี่ก็ขยำขยำนะคะให้มันเข้ากัน นี่ ขยำก่อน อันนี้ นะคะก็เสียไปผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่ไปผสมน้ำนิดนึง นี่นะคะก็จะประมาณนี้ ก็ต่อไข่ ใส่นี่แล้วค่ะนี่ ต้องก็ขยำขยำสิเนาะค่ะ นี่ขยำเข้ากัน แล้วก็ผสมน้ำนิดนึง แล้วผสมน้ำนะคะอันนี้ก็เปิดน้ำให้ ให้งัวอยู่ ใส่น้ำเข้าไป นี่ค่ะใส่น้ำเข้าไปแล้วเนาะเราก็มา นี่ มันขยำขยำให้มันเข้ากันนะคะนี่
ปุ๋ย
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วนี่ นี่นะคะนี่ ก็สิประมาณนี้นะคะก็สิ
แม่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 
นี่ก็สิประมาณนี้ อ่ะเขาก็จะปั้นปั้นแบบนี้เลยค่ะนี่ นี่ แม่จะให้เห็นไหมนั่น
แม่แม่
เห็นไหม โอ้กลัวกลัวนี่นะคะนี่นี่ปั้นนี่ แล้วกัดเดี๋ยว
อาปา
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ นี่ก็สิพาลูกให้อาหารมัน นี่นะคะนี่ นี่บอนะคะก็โยนลงไปเลยค่ะ โยนลงไปเลย เอาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องน้ำอิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะก่อน บ๊ายบาย